สวัสดีครับผมฟอส จิรัชพงศ์นะครับวันนี้ผมอยู่กับ Kazz Magazine ครับวันนี้เราจะมาเล่น KAZZChallenge กันนะครับผม เป็นคำว่า เป่าเฟย เป่าเฟยนะครับเป็นลูกคนแรกของผมนะครับเป็นลูกสาวผมเองเป่าเฟยตอนนี้เนี่ย2 ขวบแล้วเป็นแมวที่น่ารักมาก แมวตัวนี้เป็นแมว introvert นะครับเกิดมาเนี่ยมีพี่น้องประมาณ 5-6 ตัวเป็นแมวที่ไม่คุยกับแมวเลยนะครับไม่เล่นกับแมวตัวอื่นเป็นแมว introvert เพราะฉะนั้นครั้งแรกที่ผมได้เป่าเฟยมาเนี่ยผมค่อนข้างกังวลว่าแล้วเฟยมันจะเข้ากับผมได้ไหมแต่ว่าพอเฟยได้มาอยู่กับผมจริงๆเนี่ยเฟยเป็นแมวที่ติดคนมากไม่เคยห่างจากผมเลยแล้วก็เล่นกับผมตลอดทุกครั้งที่เฟยเนี่ยมานอนบนตัวผมเนี่ยผมสามารถเรียกเฟยได้ด้วยนะอุ้มเฟยอย่างเงี้ยคือนิ่งเลยเพราะว่าทำมาตั้งแต่เด็กแล้วเวลาผมเรียกเฟยผมทำอย่างนี้ใช่ไหมฟึบเฟยมันก็จะมาให้เกาคางเกาคางและตอนสมัยเฟยเด็กๆนะครับก่อนที่เขาจะเป็นสาวเป็นแซ่เนี่ยหมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ อะไรฮะ ไปต่อได้เลยอ๋อยังไม่หมดเวลาครับผมก็เป่าเฟยเนี่ยเป็นแมวที่น่ารักครับแล้วก็พอโตมาเนี่ยเขาค่อนข้างเล่นตัวนิดนึงนะครับเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาเลยหยิ่งยโสมากช่วงนี้ทุกครั้งที่เรียกเนี่ยเป่าเฟย หูกระดิกนะแต่หน้าไม่มาต้องมีเสียงแกรกเนี่ยมันถึงจะวิ่งมาช่วงนี้แบบเฟยครับหยิ่งดังแล้วลืมตัวลูกผมอะมีผู้ติดตามนะ